เอาก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกทุกท่านนะวันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ C Project C นะครับ Project C PVP Server อ่า นี่ก็เป็น หน้าตาของเซิร์ฟนะเช่นเคยนะ อ่า เรามาดูหน้าตัวตัวละครนะฮะ ตัวละครนี่ตั้งชื่อไทย เออดูนะครับ ตั้งแต่ไม่ได้นะครับ ตั้งชื่อไทยไม่ได้ <coughs> เป็นอ่า BRMZ BRMZ อ่าเขียนไปครับ ตัวละครตัวละห้าร้อย จี ซี นะฮะ ตัวละห้าร้อยอ่าห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยวันนี้เสียงอาจจะมาแปลกนะ เพราะเอาไม้จ่อปากนะ เอาเป็น hardcore ก็ได้นะ อ่า <laughs> แต่ผมไม่เอานะฮะ มาดูนะ skill นะ ตัวแรกจะมาถึงแจกให้เต็มนะ อ่า แจกให้เต็ม เต็มเปี่ยมครับ ปาบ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  ดูทางด้านมา market นะฮะ market เปลี่ยนชุดก็ได้นะ เปลี่ยนไป ท้ายนะ เปลี่ยนชื่อนี่น่าจะเปลี่ยนไม่ได้นะ เอาเป็นเออ T T เออ T โอเค ไว้ท็อกนะชื่อ เอาเฮ้ย เปลี่ยนได้วะ เออ เปลี่ยนได้ครับ นี่ใน market นะ market เออ อุ้ย นี่ปืนก็จะขายถูกนะ อ่า ถูกมาก อืม แม็กครับ แม็ก แม็ก ตึ๊ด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 อ่า แม็กนะ แม็ก นี่เป็นอาวุธตีนะ อันนี้ก็เป็นเกราะ เกราะ เกราะ อ่า heavy ก็มีนะ อ่า นี่ก็มี หมวกไก่ก็มีนะ เซิร์ฟนี้ ฟักทองก็มี ฟักยู นี่ก็ ดี เอ็กซ์ นะ อ่า อันนี้ด้ามจับที่ติดปืน เออ เราดูทางด้าน เออ พรีเมียม โทษทีนะ แต่เมื่อกี้ เออ แต่เมื่อกี้หน้าจอพับเองนะ อ่า เอามาเลย พรีเมียม เออ สี่พัน จี ซี นะครับ โดยประมาณ อันนี้ก็เป็น map safe zone นะ อันนี้ก็เป็นโคโลพรีเมียม ซึ่งดับของ rare โคตรง่ายครับ โคตรง่าย อันนี้ก็เป็นธรรมดานะครับ มี map PVP ห้า map โคโลธรรมดา หนึ่ง map ครัช เซิร์ฟฟาร์มก็มีให้เช่านะครับ แต่ผมไม่เช่า เซิร์ฟฟาร์มนี่ครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูทางด้าน เอ่อ ในเซิร์ฟเวอร์ครับ ระบบเกม การหาปืนนะครับ ไปเลย ปาบตัวที่หนึ่งครับ หมวก เอ็น วี ดี อ่ะ ตัวที่สอง ตัวที่สอง หมวกเทปทู ที่สาม อะไรวะ แม็กนะฮะ ที่สี่ โอ้ แม็ก อันนี้มันแล้วแต่ดวงนะ ว่าใครจะได้อะไรของ ของอะไร นี่ อันนี้ อันนี้คือดวงกูไม่ดีเลยนะ เออ อันนี้ก็เป็นเกาะนะฮะ โอ้ย ของแรงมาหน่อย โอ้ย นั่นนะครับ เกาะเดียว เนี่ย อย่างเงี้ยครับ แบบง่ายมาก ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย